และในวันนี้อยุธยาพาร์คพร้อมก้าวไปข้างหน้า สู่อีกขั้นของการตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์การช้อปปิ้ง การท่องเที่ยว และการพักผ่อน กับโฉมใหม่ที่ทันสมัยทุกพื้นที่ไปกับอยุธยาซิตี้พาร์ค ความสมบูรณ์แบบครั้งใหม่ของการใช้ชีวิตที่ทันสมัยอย่างแท้จริง ด้วยทำเลศักยภาพที่เป็นศูนย์กลางการคมนาคมของภาคกลาง พร้อมรับการพัฒนาและการเติบโตในทุกๆด้าน อยู่บนเส้นทางคมนาคมหลักของประเทศ มีรถผ่านเฉลี่ย หนึ่งแสนสามหมื่น คันต่อวัน ตั้งอยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่มากถึง ห้า แห่ง มีสถาบันการศึกษาใกล้เคียง เก้า อำเภอ สถานศึกษารวมมากกว่า ยี่สิบ แห่ง โดยในปีที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากกว่า หก ล้านคน คือบทพิสูจน์ว่าอยุธยาซิตี้พาร์คคือศูนย์กลางความบันเทิงที่ทุกๆคนอยากมาสัมผัสประสบการณ์ใหม่ที่มีความทันสมัย วาไรตี้ แหล่งรวมความบันเทิงของการใช้ชีวิตแบบเต็มอิ่ม ศูนย์รวมแหล่งช้อปปิ้งทั้งเทสโก้โลตัสและโรบินสัน พร้อมร้านค้าหลากหลายอีกมากกว่า ห้าร้อย ร้าน พื้นที่ให้บริการทางการเงินที่ตอบสนองทุกความต้องการทางธุรกิจ แหล่งรวมสินค้าไอทีและ gadget ใหม่ล่าสุด หลากหลายร้านอาหารชั้นนำให้เลือกสรร พร้อมทั้งศูนย์อาหารขนาดใหญ่ มาตรฐานความสะอาดระดับประเทศ มหัศจรรย์ความบันเทิงระดับโลก ด้วยโรงภาพยนตร์มาตรฐาน และพร้อมเพิ่มประสบการณ์ความสุขมากขึ้นในอนาคต Creativity Area เต็มตากว่าด้วยพื้นที่สุดสร้างสรรค์ขนาดใหญ่กว่า หนึ่งร้อยหนึ่ง ไร่ของอยุธยาซิตี้พาร์คที่ตอบสนองทุกความต้องการใช้จ่ายได้เหนือกว่า ดีไซน์โดดเด่นของพื้นที่ภายในที่สื่อสารถึงความเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของประเทศ ขยายพื้นที่ความสุขของการช้อปปิ้ง เพิ่มความบันเทิงเต็มรูปแบบทุกๆพื้นที่ด้วยร้านค้าที่ตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์ สะดวกสบายในการเดินทางด้วยพื้นที่จอดรถมากกว่า สามพัน คัน ในวันนี้เราคือส่วนเติมเต็มความสุขของทุกๆไลฟ์สไตล์ของการท่องเที่ยวและพักผ่อนให้สมบูรณ์แบบ ด้วยชีวิตสมัยใหม่ที่สะดวกสบายและทันสมัยที่สุดของวันนี้